สวัสดีครับ ผมมณฑลไลสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนการสร้าง สามดี โมเดลแบบง่ายๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะสร้าง สามดี โมเดล ในลักษณะรูปแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัว Thumb Screw นะครับ ก็คือจะเป็นตัวมือหมุนนะครับ โดยจะมีการสร้างลาย texture ลักษณะแบบนี้นะครับ ลาย texture ลักษณะแบบนี้เพราะนั้นคำสั่งที่เราสร้างในวันนี้เนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยคือ revolve both ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ตัว circular pattern นะครับ แล้วก็จะมีการใช้ในเรื่องของตัว sweep cut นะครับ แล้วก็จะมีการใช้ hole wizard ในเรื่องของการสร้างเกลียวตัวเทรดตรงนี้นะครับ นะเรามาดูแบบงานก่อนว่าแบบงานที่เราสร้างเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ แบบงานที่เราสร้างวันนี้เนี่ยก็จะมีรูปรูปทรงลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าแบบเนี่ยเขาจะมีการให้จากด้านล่างเนี่ย ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะนั้นก็คือจะมี ขั้นตอนการสร้างเนี่ยก็คือ เจ็ด มิล สิบเอ็ด มิล สิบหก มิล ยี่สิบ มิล ขึ้นไป แล้วก็มีการสร้าง diameter สิบ มิล แล้วก็ เอ็ม ห้า ตรงบริเวณนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเทคนิคตัวนี้ก็คือเราจะทำลาย texture ตัวนี้ยังไง นะครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ เราต้องสร้างโปรไฟล์ตรงรูปนี้ขึ้นไปก่อน ลักษณะ shape แบบนี้นะครับ โอเค ดังนั้นให้คลิกไปที่คำสั่ง new นะครับ คลิกไปที่ part แล้วคลิกไปที่โอเค นะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะสร้างสกรูที่ plane ไหนนะครับ จากตรงบริเวณนี้นะครับ ผมจะสร้างสกรูตรงที่ top plane คลิกไปที่ตัว sketch นะครับ แล้วก็เริ่มสร้างเลยครับ ผมก็จะมีการสเก็ตงานคร่าวๆลักษณะแบบนี้นะครับ สิบ มิลใช่ไหมครับ ในนี้ โอเค ผมกำหนดไปก่อนคร่าวๆลักษณะแบบนี้ ยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมัน นะครับ โอเค จากนั้นผมก็ลากตรงนี้ให้มาบรรจบเข้าหากัน นะครับ จากนั้นผมจะสร้างเส้น center line ขึ้นมาหนึ่งเส้น นะครับ ลักษณะแบบนี้ โอเค ต่อมานะครับเขากำหนดแบบเท่าไหร่ครับ แบบตรงนี้เขากำหนดให้มี ระยะอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ เส้น center line ที่ผมใช้ตรงนี้นะครับ ผมต้องการกำหนด เป็น diameter นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้จะเห็นว่าเป็น หก ถูกไหมครับ ถ้าเลือกนี้จะกลายเป็น สิบสอง ก็คือเป็นจำลองว่ามันคือ diameter นั่นเองนะครับ ตรงนี้เรากำหนด ห้า เห็นไหมครับ ตรงนี้เรากำหนดเป็นอะไรครับ ถ้าเราไม่สร้างนะครับ มันจะเลือกได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยได้แค่เนี้ยไม่สามารถที่เลื่อนไปเป็น สิบ มิลได้นะครับ เพราะนั้นที่เราสร้างเส้น center line ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่กำหนดเป็น diameter ให้มันลักษณะแบบนี้ สิบ มิล นะครับ จากนั้นผิวตรงนี้ ระยะตรงนี้คือเขาต้องการ เจ็ด ใช่ไหมครับ โอเค เราสามารถเลือกได้ สอง อย่างก็คือ เจ็ด ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเห็นว่ามันเสียเวลา เพราะว่าเราต้องลากเข้าไปทีละ ทีละเส้นนะครับ แล้วก็ต้องมาลากเป็น ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยเห็นว่ามันทำงานหลายรอบนะครับ ตอนนี้เรามาดูเทคนิค ในการให้ขนาด นะครับ เขาเรียกว่าการให้ขนาดแบบ baseline นะครับ ดังนั้น คำสั่งที่เราใช้นะครับก็คือตัว Smart Dimension ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นตัว baseline ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกตรงนี้เลยเป็น baseline นะครับ แล้วก็หน้าที่เราคือคลิกไปที่เส้นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นว่าขนาดต่างๆเนี่ยเขาจะให้ขนาดมาอัตโนมัติเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะได้เร็วขึ้น นะครับ ต่อมาเขากำหนดเป็นอะไรบ้างครับ ก็คือตรงนี้เขากำหนดขนาดเป็น เจ็ด นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบ นะครับ เจ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ สิบหก นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เนี่ยเราก็จะได้ละเห็นไหมครับ ตรงนี้เขากำหนดให้มีระยะเท่าไหร่ครับ จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเราได้ละนะครับ ตรงนี้เขากำหนดให้มีขนาดเท่าไหร่ครับ สิบ มิล เนี่ยได้ละ ตรงนี้กำหนดให้มี อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง collinear เลย เห็นไหมครับ เราได้ละ เราก็จะได้โปรไฟล์ตามที่ แบบกำหนดแล้วนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง revolve ครับ ก็คือเข้าไปที่ feature แล้วก็ revolve base นะครับ กำหนด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ เนี่ยเราได้ละเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการ fillet นะครับ ตรงนี้ในแบบเขากำหนดว่ากำหนด ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ซี ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ซี จุดสอง นะครับ เราก็ทำการ fillet เลยนะครับ ก็ใช้คำสั่งอะไรครับ fillet กำหนด ซี หนึ่ง นะครับ ก็คือกำหนดตรงนี้ ซี หนึ่ง แล้วก็ ซี หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็ใช้ใหม่นะครับ คลิกขวาตรงนี้ก็ได้เลือก Recent แล้วก็เลือก Chamfer นะครับ แล้วก็กำหนดจุดศูนย์จุดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเค ศูนย์จุดห้า เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็คลิกขวา Recent Chamfer นะครับ แล้วก็จุดสองนะครับ ก็เลือกไปที่ขอบตรงนี้ แล้วก็ขอบตรงนี้ กดโอเค เนี่ยเราจะได้แล้วเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างเกลียวนะครับ เกลียวที่เราสร้างนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ คำสั่งที่เราใช้ก็คือ Hole Wizard แล้วก็เลือก Thread นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เลือก Curve นะครับ ตรงที่เราจะสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เขาจะรู้แล้วว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราจะสร้างเกลียวนะครับ เขาจะเลือกขนาดออกมาให้นะครับ เราต้องการเกลียว เอ็ม ห้า นะครับ เราก็เลือก เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า นะครับ ไล่ดูก่อนนะครับ เอ็ม ห้า อยู่ตรงไหน นี่ เอ็ม ห้า อยู่ที่นี่นะครับ โอเค เราจะได้สนามแบบนี้ละ เห็นไหมครับ ระยะเกลียว เอ็ม ห้า นะครับ เรามองทางด้าน front ตัวนี้เห็นว่าเกลียวเนี่ยมันโดยสร้างขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเราต้องการสร้างเนื้อกัดลงมานะครับ เราต้องเลือกเป็น Mirror Profile ตรงนี้นะครับ Option ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงบริเวณนี้ Mirror Profile เห็นไหมครับ เขาก็จะทำการสร้างเนื้อลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราต้องการให้อะไรครับ ไปชนเกลียวตรงนี้ความยาวเกลียวเนี่ยชนกับผนังตรงนี้ ดังนั้นนะครับ เราก็จะเลือกไปที่ตัว end condition ตัวนี้นะครับ ตรง end condition ตัวนี้นะครับ เราจะต้องเลือกไปตัว by นะครับ up to select ครับ แล้วก็เลือกไปที่ผิวงานตัวนี้ เห็นว่าเขาก็จะมาชนกับตรงนี้พอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองกดดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ เห็นว่าเกลียวเนี่ยเขาจะมีการสร้างสวยงาม แต่ตรงปลายเกลียวนี่เป็นไงครับ เห็นไหมครับ ปลายเกลียวเนี่ยดูไม่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคนึงก็คือในเรื่องของการทำเกลียวตรงบริเวณนี้นะครับ เราคลิกไปที่ edit plate เมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าจะมีคำสั่ง option ตรงนี้ก็คือ offset นะครับ เห็นไหมครับ offset เนี่ยระยะที่หนึ่งมิลเนี่ยมันจะโดนขยับเข้าไปเห็นไหมครับเนี่ยขยับเข้าไปถ้าเรามองทางด้านนี่เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับเราเปลี่ยน reverse direction นะครับให้ offset ออกมา เลยจุดปลายเนี่ยที่หนึ่งมิลแล้วกดโอเคนะครับ จะเห็นว่าเกลียวเนี่ยตอนนี้เขาจะสร้างสวยงามมากนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเกลียวเนี่ยจะสวยงามนะครับ จะมีปลายเกลียวที่สวยนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ละนะครับ พอจะเข้าใจนะครับ ตรงนี้โอเค จากนั้นนะครับ เราจะมีการสร้างเส้นตัดตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นลาย texture นะครับ วิธีทำนะครับก็คือเลือกไปที่ plane ตัวนี้ก่อนนะครับ plane ตัวนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่ sketch นะครับ แล้วก็เลือกวงกลมตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ convert entity นะครับ เราจะได้เส้นตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับลักษณะแบบนี้ โอเค จากนั้นนะครับ เราใช้คำสั่งอะไรครับ feature แล้วก็เลือกเป็น helix นะครับอ่านะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็นตัวความสูงนะครับ ก็คือ Height and Elevation นะครับ ให้เลือกตัวนี้ Direction นะครับ ให้เลือกไปทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ยืดออกไปให้มันเกินนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะขนาดตรงนี้เนี่ยในแบบเนี่ยเขากำหนดมีที่ ยี่สิบ มิลนะครับ ตัดตรงนี้ไป เจ็ด ก็คือเท่ากับตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยคือ สิบสาม มิล เพราะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือยืดออกไปให้เกิน สิบสาม มิลนะครับ ผมใช้เป็น สิบห้า มิลก็ได้นะครับ ถ้าเรามองทางด้าน top เห็นว่าเส้นเนี่ยเขาจะเกินไปละนะครับ โอเค เราต้องการให้หมุนกี่รอบ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ผมกำหนดเป็นเลือกเป็นความสูงกับระยะ pitch แล้วกันนะครับ pitch เนี่ยเราต้องการเท่าไหร่นะครับ ต้องการ สิบห้า หรือต้องการ สิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมต้องการเป็น สิบห้า นะครับ เพื่อให้มันทำแค่รอบเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ แล้วก็มุมที่เริ่มต้นเนี่ย ผมกำหนดให้สตาร์ทที่ เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือตรงด้านนี้นะครับ taper ผมไม่ต้องการนะครับ ผมยกเลิกไปนะครับ เราก็จะได้สั่งแบบนี้ละ มุมเริ่มต้นที่ เก้าสิบ นะครับ โอเค สาเหตุที่เราเริ่มต้นมุม เก้าสิบ เนี่ยก็เพราะว่าจะทำให้เราสร้างเส้น โปรไฟล์เพื่อเอามาตัดตรงนี้ได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เราจะสร้างเส้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็น เก้าสิบ เนี่ยมันจะสะดวกและง่ายกว่านะครับ จากนั้นก็กดโอเค นะครับ เราก็จะได้ helix แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เหมือนเดิม คลิกไปที่ plane ตัวนี้แล้วคลิกไปที่สเก็ตต่อมานะครับ เราจะสร้าง โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นผมจะสร้างเส้น center line ขึ้นมาก่อนนะครับ เลือกตรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็กำหนดไปที่ตัวนี้ นะครับ โอเค จากนั้นก็สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมผมจะเลือก option เป็นตัวนี้นะครับ T point center นะครับ คลิกไปที่จุดปลาย แล้วก็ลากให้แนวเฉียงนิดนึงนะครับ แล้วก็กำหนดระยะที่จุดสองห้า ตรงนี้ก็ นะครับ ให้มีขนาดที่จุดสองห้าเท่าๆกัน นะครับ เลือกเป็นอะไรครับ เอ่อ equal นะครับ แล้วก็กำหนดเป็นจุดสองห้าตามแบบนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ผมเลือกเส้นตัวนี้กับเส้นตัวนี้ ให้มัน collinear กันนะครับ เราก็จะได้ละเห็นไหมครับ โอเค เนี่ยนะครับ เพราะนั้นเส้นตัวนี้มันจะบรรจบอยู่ที่เส้นตัวนี้เอามาวิ่งตัดกันได้เลย นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมจะสร้างอีก plane หนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเหมือนกันนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ สร้างสเก็ตนะครับ แล้วก็เลือก curve ตัวนี้ นะครับ เลือก curve ตัวนี้นะครับ แล้วก็ convert entity ปุ๊บ ก็จะได้มาอีก ได้เส้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง helix เหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนเป็น counter clockwise นะครับ เพื่อให้หมุนทิศทางกลับกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ หลักการคือแบบนี้ จากนั้นก็กดโอเค เห็นไหมครับ เนี่ยเราจะได้บรรจบกันลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ สร้างอะไรครับ อีก plane หนึ่งนะครับ สร้างสเก็ต จากนั้นเนี่ยสร้างสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่สี่เหลี่ยมตัวนี้ผมจะไม่สร้างใหม่ละ ผมจะใช้วิธีเลือก สี่เส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นอะไรครับ convert entity นะครับ มันก็จะเอาสเก็ตตัวนี้กลับมาไว้ที่ plane ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ก็คือสเก็ตที่แปดนะครับ จากนั้นกดโอเค เห็นไหมครับ เราจะได้ละ นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการเลือก helix อันแรกกับสเก็ตอันที่สองนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งอะไรครับ ตัว cut sweep เห็นไหมครับ มันทำการตัดเข้าไปลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็กดโอเค เนี่ยเราก็จะได้ละนะครับ ต่อมาเหมือนกันนะครับ เลือก Helix อันที่สองกับสเก็ตที่สองนะครับ ก็คือสเก็ตแปดในที่นี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ Sweep Cut นะครับ เขาก็จะทำการตัดแบบนี้นะครับ Helix ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ ก็ปิดไปซะนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เส้นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับนะลักษณะแบบนี้ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ลวดลายลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราใช้คำสั่งในเรื่องของ circular pattern นะครับนะครับ โอเค ให้เราเลือก cut sweep หนึ่ง cut sweep สอง ตัวนี้ก่อน แล้วก็เลือกไปที่ circular pattern คำสั่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้กำลังของเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้มันจะช้าจะเร็วก็ขึ้นแล้วแต่สเปคคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเลือกแกนในการหมุนก่อนนะครับ แกนในการหมุนตอนนี้ผมจะเปิดตัว temporary แกนตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จากเห็นเราจะเห็นว่ามีเส้นออกมา ให้เราเลือกไปที่เส้นนะครับ เห็นว่าเขาเนี่ยจะทำการหมุนให้ละตามจำนวนที่เรากำหนดไว้นี้ หก หรือ สิบ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยผมกำหนดไปสัก ห้าสิบ แล้วกัน เราก็จะได้ลวดลายลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณสักพักหนึ่ง อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าขึ้นอยู่กับความแรงคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนละนะครับ ว่าจะช้าเร็วขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอโปรแกรมคำนวณสักพักหนึ่งครับ หลังจากที่โปรแกรมคำนวณเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ลวดลายลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นลาย texture สำหรับในการจับหมุนต่างๆได้นะครับ เส้นตัวนี้เราไม่ใช้แล้วเนี่ย ก็เราสามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยน color นะครับ ก็สามารถคลิกไปที่ edit appearance ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเลือกเป็นตัว polish bond ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีตามที่เราชอบได้เลยนะครับ หลักการคือแบบนี้นะครับโอเค ชอบแบบไหนเราก็เลือกเอาแบบนั้นนะครับ เราก็จะได้ละ เห็นไหมครับ นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสร้าง Thumb Screw ก็หวังว่าเพื่อนคงเข้าใจคอนเซปต์ในการสร้างนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Channel GolfSkyNet ด้วยนะครับ เพื่อติดตามเทคนิคดีๆต่อไป ขอบคุณครับ